ถึงเรื่องฟลุ๊คเดอะสตาร์ที่มีเรื่องชกต่อยกันเพื่อแย่งซาร่าเรื่องนี้ยังไงครับ
ข้างบนก็สามารถร่วมประมูลได้นะครับข้างบนนะครับชั้น 3 มีไหม
เอาเรื่องคร่าวๆเอาแบบบทสรุปเลยก็ได้เนาะพี่
มีใคร
ก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับแล้วก็
ก็มีแต่กำลังดูโพกันอยู่
จริงๆผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วล่ะเพราะว่าน้องเขาก็คือยอมรับออกมามันก็ดีกว่าแบบไม่ได้ยอมรับอะไรแล้วทำให้เราค้างคาแล้วพวกเราก็คุยกันก็เคลียร์กันก็ไม่มีปัญหาอะไรพี่
ยอมรับว่าปากเสียงกัน
อ๋อ
มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ
อาจจะมีคนเต้าหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกับเหมือนผมกับเขาก็ด้วยความที่เราก็ขึ้นแต่เราก็ไม่ได้คุยไม่ดีขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่า
เรียกได้ว่าเป็นผ้าห่มนอนกันเลย
ผม ด้วยความโกรธผมก็เลยแบบไม่รู้อะถ้าคุยตัวเองแล้วมันจะพูดไม่รู้เรื่อง
นี่อย่างช่วงวาเลนไทน์นี่ก็เหมาะที่เป็นของขวัญวาเลนไทน์
ก็เอาเป็นว่ามีคนพี่คนหนึ่งที่แบบสนิทกับทางฝั่งฟลุคด้วยครับผมเขาก็มาเคลียร์ให้พวกเราเคลียร์ทั้งสองฝ่ายซึ่งฟลุคเขาก็โอเคยอมถอยเองก็ ประมาณนั้นแหละพี่
เขายอมรับว่าอะไรบ้าง
<laughs> ไม่หรอกพี่คือจริงๆตอนแรกผมถามเขาก่อนก็แบบว่าเฮ้ย เรารู้อยู่แล้วผู้ชายมาจีบผู้หญิงก็คือมันต้องชอบอ่ะ
2,800 แล้ว
คุณชอบซาร่าจริงหรือเปล่าเนี่ยคุณมาจีบซาร่าคุณจีบซาร่าใช่ไหมคุณชอบซาร่าใช่ไหมน้องเขาก็บอกว่าโอเคก็ใช่ก็ใช่ก็แบบก็ถือว่าโอเคอะพี่ก็เขาก็พูดตรงดีฮะ จะได้ไม่ต้องซักซ้อน
อันนี้
ยาวไปมาอีก
เคลียร์กันตัวต่อตัวเลย
อธิบายสรรพคุณ
ฮะ
หรือเปล่า
ของ
อ๋อคุยกัน
ทีนี้
แค่คุยโทรศัพท์แต่ยืนยันพี่ไม่มีเรื่องชกต่อยไม่มีแน่นอนฮะไม่มีทางเลยฮะ
กระเป๋า
นี้ในทวิตน่ะมันมีแบบว่าเหมือนซาร่าเขาจะเล่นเล่นด้วยแบบไอ้ miss you baby อะไรประมาณเนี้ย
จริงๆผมว่าซาร่าเขาก็ไม่ได้เล่นด้วยอะไรมากมายหรอกนะพี่แต่ว่าแบบด้วยความที่ว่าทางฝั่งฟลุคเขาก็คิดไปเองด้วยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ทางฝั่งซาร่าผมคิดว่าด้วยซาร่าธรรมชาติเขาเป็นคนที่ friendly แล้วก็ใครที่ได้เจอเขาก็รู้อยู่แล้วซาร่าเป็นคนยังไงก็ ผมว่าผมไม่ได้คิดตรงนั้นนะผมไม่ได้คิดมากเท่าไหร่
มีปัญหาเราก็มีการคุยกับซาร่าด้วยว่า ในทวิตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องทวิตเตอร์หรืออะไรอย่างงี้นะเพราะว่าผมก็ถือว่าแบบเฮ้ย เราก็ไม่ได้ดูแลแบบคนที่เราแบบให้ความสำคัญดีที่สุดขนาดนั้นนะเพราะว่าเราก็เอ้ยโทษครับต่างคนต่างที่แบบเราทำงานไกลกันนะพี่เราก็ไม่สามารถดูแลได้ตลอด24ชั่วโมงผมก็เลยไม่ค่อยมายเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเขาจะมีโอกาสได้คุยกับคนอื่นแก้เหงาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอให้หยุดแค่การคุยมันไม่ใช่แค่แบบว่ามามากกว่านี้แล้วบอกรักผ่านทางทวิตเตอร์เอาแล้วผมเป็นใครล่ะครับอย่างเงี้ยมันก็แบบ
ระยะทางทำให้เรากังวลมากไหม
ผมว่านะถ้าเกิดเป็นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วสมัยเด็กๆอยู่ผมกังวลนะแต่พอโตขึ้นมาแล้วมันก็แบบเฮ้ยโตๆกันแล้วไว้ใจกันได้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบ ผู้ชายผู้หญิงก็ได้มี space ผู้ชายก็มี space มันก็จะได้แบบคิดถึงกันได้มากขึ้นเรื่อยๆ
หลังจากที่เคลียร์กันปุ๊บเขาว่ายังไงบ้างเหมือนจะแบบจะจีบต่อไปหรือจะหยุดแค่
อ๋อก็ถ้าไม่หยุด ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> แต่ว่าผมอันนี้ยืนยันว่าคุยกับฟลุกเองแล้วฟลุกก็เป็นคนบอกว่าหยุดเองแล้วก็หลังจากนั้นเรื่องราวก็มีอีกนิดนึงก็คือว่าฟลุกเขาก็เหมือนพิมพ์ขอโทษในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ผมก็เฮ้ยเรื่องมันผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วก็อย่าให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกก็พอ
ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรค้างคาต่อกัน
ไม่มีอะไรค้างคาครับผมมีแต่แบบเอ้ย ไม่มีอะไรหรอก
<laughs> ทำไมต้องถามล่ะไม่มีอะไรอ่ะ
สมองมึนไม่มีอะไรพี่
ตอนเกิดเหตุการณ์ซาร่าได้มีการมาปรึกษาว่ามีคนมาจีบมีฟุกเดอะสตาร์มาจีบเงี้ยได้มีมาปรึกษาเราไหม
ตอนแรกเขาแค่บอกเฉยๆว่าแบบมีคนนัดกินข้าวเนื่องจากแบบเคยทำงานด้วยกันมาแล้วแบบคนแบบรักกันมันมี sense อะพี่เหมือนแบบพี่มี sense อะไรบางอย่างครับแบบเฮ้ยไม่น่าจะออกมาเวลานี้ทำไมอยู่ๆมากลายเป็นอย่างนี้เราก็แบบไม่ใช่ไม่ใช่มีอะไรแน่ๆบอกมาเดี๋ยวนี้ใครยังไงรู้จักกันที่ไหนพอรู้ปุ๊บอู้
ปกติเจอกันบ่อยไหมกับฟลุคที่ตึก
ไม่ค่อยได้เจอแล้วพี่ไม่ค่อยได้เจอเพราะทำงานคนละโซนกันนะพวกเราผมก็อยู่ฝั่งพิธีกรนะพวกเขาก็อยู่ฝั่งศิลปินไปเลยอะไรเงี้ยพี่
แล้วแต่แล้วความสัมพันธ์เรากับซาร่านะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ เรื่อยๆเลยนะผมว่านะคือดีมากอะครับพี่ ประมาณอารมณ์แบบไม่มีอะไรให้กังวลไม่มีอะไรให้เป็นห่วงก็เลยแบบสบายใจฮะอีกอย่างเขาก็ถือว่ากำลังทำงานได้ดีอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยแบบอ่ะสู้ๆสู้ๆทำงานให้เต็มที่กลับมาพอแบบพอคุณไม่ได้ทำแล้วคุณจะได้รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำในสิ่งที่มันเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคนไทยไม่ได้ก้าวไปตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นเขามีคุยกันอีกบ้างไหมอะไรเงี้ยที่เรารู้
ครับ ซาร่าเขามีบอกผมว่าเขาจะไม่คุยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อให้เราสบายใจแต่ผมก็ยังยืนยันอยู่ว่าเขาคุยไปก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกเพียงแต่ทุกอย่างมันมี limit แล้วทุกอย่างทุกคนควรต้องรู้ขอบเขตอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเงี้ยเราก็โตๆกันแล้วพี่ฮะไม่ก็เราก็ไม่ได้อยากที่จะมาทะเลาะเหมือนเด็กหรือสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะครับพี่
ห่วงไหมคะขนาดอยู่เมืองแบบไม่ค่อยอยู่เมืองไทยยังมีหนุ่มไทยจีบงี้แล้วไปอยู่นู่นไปอยู่จีนอะไรอย่างงี้
ยืนยันคำเดิมพี่รักแท้ไม่แพ้ระยะทาง ชาวล็อก
เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราเจอหน้าฟุกอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถร่วมงานกันได้
คุยกันได้คุยกันได้ครับไม่มีปัญหาครับพี่น้องเขาก็ขอโทษแล้วฮะ
เราสบายใจ
สบายใจมากครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับไม่สบายใจอยู่อย่างเดียวคือออกจากฮอตแล้วไม่มีงาน
แล้วตอนนี้เราต้องเข้มงวดซาร่าไหมต้องโทรเช็คอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นเลยครับพี่มีแต่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังคิดอยู่เฮ้ยอยากจะทำคลิปใหม่ๆหรืออยากอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับพวกเต้นๆอะไรอย่างเงี้ย ผมไร้สาระไปเรื่อยพี่ <laughs> ด้วยดีครับ
คือจบกันได้ดี
happy ending ครับผมฟลุ๊คเขาก็ยอมรับก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่ ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ